กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายจิตติพจน์ วิริยะโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับท่านประธานครับ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแรงงานนะครับในมาตรานี้ผมขออนุญาตให้ความเห็นอย่างนี้ครับ กฎหมายแรงงานเป็นกฎหมายที่มุ่งหวังจะคุ้มครองแรงงานโดยทั่วไป ไม่ว่าท่านจะเป็นแรงงานที่อยู่ในส่วนราชการ อยู่ในรัฐวิสาหกิจหรืออยู่ในภาคเอกชน ก็สมควรที่จะได้รับ ความคุ้มครอง โดยทั่วถึงกัน ถ้าหากเราดูจากหลักการที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ได้มีการนำเสนอเข้าสู่สภานะครับผมขออนุญาตอ่านนะครับเพื่อเป็นการย้ำนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้มีเจตนาคุ้มครองแรงงานโดยทั่วไป กฎหมายแรงงานในอดีตอาจจะเน้นไปที่ภาคเอกชนแต่โดยหลักการของกฎหมายฉบับนี้ประสงค์จะให้ครอบคลุมแรงงานทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นอยู่ในหน่วยงานใดหรือถูกจ้างโดยวิธีใดนะครับในวงเล็บหนึ่งนะเขียนไว้ชัดเจนครับท่านประธานแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานให้ใช้บังคับรวมถึงราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานของรัฐ นะครับ ในกรณีที่หน่วยงานข้างต้นได้มีพระราชบัญญัติกฎกระทรวงระเบียบประกาศหรือกฎหมายอื่นใช้บังคับแล้ว ให้ใช้กฎหมายนั้นแต่หากมีบทบัญญัติใดกำหนดสิทธิประโยชน์ของผู้ปฏิบัติงานแรงงานข้าราชการพนักงานราชการและลูกจ้าง หรือมาตรฐานในการคุ้มครองแรงงานต่ำกว่าที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ ให้ใช้พระราชบัญญัตินี้แทนนะครับจึงเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าด้วยหลักการมาตรฐานที่อยู่ในพระราชบัญญัติฉบับนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำที่ไม่ว่า ลูกจ้างหรือข้าราชการหรือผู้ใดถ้าทำงานแล้วเป็นแรงงานแล้วต้องได้รับความคุ้มครองไม่ต่ำกว่า กฎหมายฉบับนี้แต่ในร่างที่มีการแก้ไขเข้ามาและยื่นสู่สภาในมาตรานี้นะครับมีอยู่ ช่วงหนึ่งครับที่ผมเข้าใจว่าจะไม่ตรงกับหลักการนี้ครับ คือท่านมีการแก้ไขครับว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับแก่การจ้างแรงงานทุกประเทศซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่ในวรรคต่อไปครับท่านบอกว่ารัฐมนตรีจะออกกฎกระทรวงมิให้ใช้บังคับ พระราชบัญญัตินี้ทั้งหมดหรือบางส่วนแก่นายจ้างประเภทหนึ่งประเภทใดก็ได้ ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยครับว่าการที่แก้ไขอย่างนี้มา มีจุดประสงค์อย่างไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในกฎหมายแรงงานเป็นการคุ้มครองในเรื่องขั้นต่ำอยู่แล้วการให้มีการออกกฎกระทรวงเพื่อยกเว้นเนี่ยก็หมายความว่าจะยกเว้นความคุ้มครองขั้นต่ำของลูกจ้างบางประเภทที่ทำงานให้กับนายจ้างบางประเภทหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะไม่ตรงกับหลักการที่ได้รับจากสภาแห่งนี้เนื่องจากตอนที่ผ่านสภาแห่งนี้นะครับเขียนไว้ชัดเจนครับว่า ประสงค์จะให้คุ้มครองนายจ้างทุกประเภทโดยไม่มีข้อยกเว้นและมาตรฐานที่อยู่ในพระราชบัญญัติคือมาตรฐานขั้นต่ำแล้วจึงไม่สมควรที่จะมีข้อยกเว้นแต่อย่างใดโดยส่วนตัวโดยความเห็นของผมนะครับ คำข้อความที่ว่ารัฐมนตรีจะออกกฎกระทรวงมิให้ใช้บังคับพระราชบัญญัตินี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนแก่นายจ้างประเภทหนึ่งประเภทใดก็ได้สมควรที่จะตัดออกครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ